สวัสดีครับ นี่ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งมะเขือเปราะนะครับเนาะติดลูกแล้วครับ นี่ครับ ติดอยู่สองสามลูกครับ มันบ่ทันใหญ่นะครับหน่วยใหญ่ก็ใหญ่หน่วยน้อยก็น้อยครับ มันบ่มันบ่สม่ำเสมอกันนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ ติดแบบบ่สม่ำเสมอกัน มันก็เลยบ่ได้หลาย <laughs> ผมก็เก็บเก็บกินเรื่อยอยู่ครับ แต่ว่ามันก็มันก็น้อยเนาะครับเนาะ มันก็ติดลูกสองลูกครับ มันบ่ทันได้มันติดบ่ทันได้พร้อมกัน <coughs> อันนี้ถัดมาก็สิเป็น อันนี้บักเขือกันครับบักเขือ อันนี้บักเขือไข่เต่า อันนี้กำลังติดลูกครับนี่ลูกครับเขานี่ครับกำลังติดลูก มีอยู่ลูกสองลูกสามลูกหน่วยน้อยๆครับบ่ทันได้ติดลูกกำลังกำลังเริ่มแล้วครับ ช่วงนี้หน้าฝนพอดีครับกำลังติดลูกเลย อันนี้ก็มะเขือเปราะ อันนี้ก็ติดลูกคือกันลูกน้อยๆครับกำลังจ่อขึ้นมา นี่ครับลูกเขาเนี่ยกำลังลอยขึ้นมาต้นนี้ก็งามครับ อันนี้กำลังติดลูกคือกันหน่วยกำลังน้อยน้อยครับหน่วยกำลังงามครับ ลูกก็บ่หลายดอกครับกำลังติดลูกครับว่ามันกำลังติดครั้งแรกเนาะครับ มันกำลังติดครั้งแรกมันเลยบ่ทันได้หลาย <laughs> อีกหน่อยก็ได้กินครับ อีกหน่อยก็ได้จิ้มน้ำพริกแล้วครับ ถ้ามันติดอย่างละต้นละสามสี่หน่วยมันก็มันก็พอกินนะครับเนาะมันก็มีหลายต้นอยู่ต้นที่บ่ทันบ่ทันดอกก็มีอยู่ครับ อีกฝั่งหนึ่งผมจะให้เบิ่งเนาะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็สามต้นครับกำลังกำลังสิใหญ่คือกันกำลังสิดอกกำลังสิแตกยอดก็มีครับ มันปลูกพร้อมกันนะครับเนาะแต่ว่าหากใหญ่บ่ส่ำกัน <laughs> ใหญ่บ่ส่ำกันก็รออีกสักพักเนาะรออีกสักพักได้กินแน่นอนครับ ลูกนี้ถ้าบ่เก็บแก่เด้ครับ ถ้าบ่เก็บก็อาจสิแก่ครับ เพราะว่ามันเกิดก่อนหมู่เนาะก็เก็บเลยครับ นี่ครับ <laughs> หน่วยเดียวครับ แต่ว่ามันก็มีผักอย่างอื่นเนาะผมเก็บไว้แล้วครับนี่ผักบุ้งครับผักบุ้งผมก็ตัดไปแล้วครับ ผมตัดให้มันแตกใหม่ครับผักบุ้งครับ นี่ นี่ครับมันก็สิมีหลากหลายอยู่ครับ ให้พอได้อยู่ได้กินนะครับ ช่วงนี้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง ไปโอกาสหน้าผมก็สิมาพามาเบิ่งใหม่เนาะครับ บักพริกก็ตอนนี้บักพริกก็สิเริ่ม สิเริ่มเป็นหน่วยแล้วครับหน่วยรุ่นที่ มันสิหน่วยขึ้นเรื่อยๆแล้วครับพริกแนวนี้ครับ เดี๋ยวก็ แต่ว่าเที่ยวนี้ลูกบ่ค่อยใหญ่เนาะครับ เพราะมันขาดปุ๋ยครับ ปุ๋ยหมักผมที่เฮ็ดไว้มันหมดครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ